กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยเนาะพี่เนาะก็ยามเช้าวันนี้นะคะ เป็นยามเช้าวันพฤหัสแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีพระมาให้ชมหนึ่งชุดเนาะหลากหลายรายการเลยนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะสองสี่เจ็ดนะก็พี่ๆชอบพระองค์ไหนรายการใดสามารถทักหรือโทรไลน์มาหาน้องเลยนี่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะน้องโบว์บารมีค่ะ ก็แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ แต่ถ้าโทรนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็เน้นย้ำกับพี่ๆทุกท่านนะคะ ใครที่ไม่สะดวกปิดหรือไม่สะดวกที่จะเก็บเงินปลายทาง ถ้าสั่งไปแล้วไม่สะดวกรับไม่ต้องสั่งนะคะ พี่ไม่ต้อง เอฟ เนาะ เอฟ ไว้ในใจแล้วก็คือ จะเรียกว่าไงไม่ต้อง เอฟ เล่นนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่จัดส่งพัสดุนะคะ มีค่าใช้จ่ายเนาะก็ วันนี้มี พระมาสวยๆทุกรายการเลย พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบพระองค์ไหนต้องการรูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์น้องมาได้ ถ้าน้องไม่รับสาย อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเคืองนะคะ รอน้องสักครู่เดี๋ยวน้องโทรกลับไม่เกินห้านาที ไม่เกินสิบนาที เพราะว่าน้องดูแลลูกน้อยด้วยนะคะ <laughs> ก็ฝากพี่ๆไว้นิดนึงเนาะ ก็ไม่ต้องโกรธไม่ต้องเคืองเดี๋ยวน้องรีบมารีบมาตอบให้เลยแล้วก็เดี๋ยวรีบโทรกลับนะคะ พี่ๆก็วันนี้ค่ะมีมา เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยเนาะพี่เนาะเป็นพระผงแบบนี้นะคะ พี่นี่ เป็นพระผงค่ะ เป็นพระนอนนะคะ พี่นี่รายการนี้นะคะ เป็นพระนอนนะนี่เนื้อหาแบบนี้เลย อ่าเผื่อใครชอบใครรักทักมาได้รายการนี้น้องเปิดให้เบาๆนะคะ น้องเปิดที่ห้าร้อยบาทค่ะ เปิดหัวกันที่ห้าร้อยเลยเนาะพี่น้องอ่ะ ใครชอบใครรักทักมานะคะ พระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนเนาะพี่น้องน้องโบว์บารมีพระเครื่องมีพระมาให้พี่ชมทุกวันฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วย ทุกเช้านะคะ เราจะเจอกันหยิบจิบแฟแลพาไปกับน้องโบว์บารมีเนาะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์ทักมาหาน้องโบได้เลยนะพี่นะนี่รายการนี้นะคะ เนื้อหาแบบนี้เนาะหนูหนูซูมไม่เห็นแบบชัดๆเลยนะพี่นะนี่ ไปกันแบบช้าๆแบบชัดๆจิบแฟแลพาไปกับน้องใครที่ขับรถหรือทำอะไรอยู่นะคะ ก็ถ้าขับรถไปด้วยก็ดูแลตัวเองนิดนึงเนาะพี่เนาะก็สามารถดูได้ค่ะรายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ น้องก็แบบซูมไม่เห็นเนื้อแบบชัดๆนี่พี่ ไม่ต้องใช้กล้องส่องก็มองชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะพี่นะ อ่าแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาด้วยตัวท่านได้เลยนะคะ ต้องการตำหนิตรงไหน มุมเสยมุมข้างมุมไหนแจ้งน้องโบได้เลยนะพี่นะน้องส่งรูปภาพให้ รูปภาพทุกรูปน้องเป็นคนถ่ายเองทั้งหมดนะคะพี่ๆอ่านี่ รายการนี้ค่ะ แบ่งปันให้ห้าร้อยบาทนะพี่หน้านี่เป็นพระนอนแบบนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ แบบลมเย็นๆแล้วข้างนอก เช้าๆแบบหกโมงเย็นนี่มืดมากนะ ตอนนี้ก็คือตีห้ายังมืด หกโมงก็ยังมืดอยู่เลยนะคะพี่ รายการที่สองค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆกึกๆแบบนี้เลยพี่นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นคราบลาแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่สองนะคะพี่นี่เลย ใครควายใครได้รีบทักรีบโทรกันมาน้องบอกแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ กดถูกใจช่องไว้นะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย รายการนี้รายการที่สองนะคะ พี่ใครไว้ใครได้นะ อ่าใครชอบใครรักใครโทรรีบโทรรีบทักนะ นี่ ผิวแบบนี้เลยพี่ อ่า นี่นะพี่นะสวยๆเลยนะ รายการนี้รายการที่สองค่ะ น้องเปิดให้เบาๆค่ะพี่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทกันเลยนะพี่นะอ่ะ นี่ไปกันแบบช้าๆค่ะพี่ นี่ รายการนี้รายการที่สองนะพี่นะรายการที่สามค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะนี่ผิวละเลื่อละเลื่อแบบนี้เลยเหลืองๆออกเหลืองๆนิดนึงนะคะพี่นี่ เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเก่าๆแบบกุๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ อ่า ด้านหลังค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ อ่า รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ นี่เลย พี่ๆบางท่านโทรมาน้องไม่ได้รับสายนะคะก็ คือเกรงใจเหมือนกันนะโทรมาแล้วไม่ได้รับสายคือแล้วคือโทรศัพท์ค้างด้วยประเด็นนะเพราะว่าหน้าจอแตกเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอ่ะดูแตกแบบนี้เลยแล้วคือมันรับสายยากมาก จริงๆคือมันตอนที่มันร่วงคือหน้าจอมันคว่ำลงไปนะคะ แล้วคือถ้ามันเปลี่ยนก็โอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะราคา ไอโฟน สิบเอ็ด นะคะแต่ก็นานแล้วแหละ ไอโฟน สิบเอ็ด รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระ พระขุนแผนหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอุ้มไก่สองข้างแบบนี้เลยพี่อุ้มไก่แบบนี้เลยนี่ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะพี่นี่ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่น้องไม่ใช่เซียนพระน้องก็ มีพระมาให้พี่ๆได้ชมนะคะหลากหลายรายการรายการนี้รายการที่สี่ค่ะพี่เผื่อแบบใครอยากเก็บอยากเช่าบูชานะคะทักมาหาน้องโบได้นี่ อ่า ลายของน้องไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ โอนเอยน้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทาง ขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากยอด เพราะว่าค่าส่ง หกสิบเจ็ด บาทแล้วเนาะพี่เนาะ ค่าส่ง หกสิบเจ็ด บาท แล้วก็เวลาที่เราถอนเงินออกจากธนาคารเราโดน เออไม่ได้ถอนเงินออกจากธนาคาร ถอนเงินออกจากแอปไปรษณีย์เราก็โดนหักค่าธรรมเนียมอีกเช่นกันนะคะพี่ๆเนาะพี่เนาะ รายการนี้น้องเอา ห้าร้อย บาทเช่นกันแล้วกันนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่นี่เลย เป็นพระปกโพนะคะ ด้านหลังเป็นเนี่ย เนื้อลมดำแบบนี้ รายการนี้เอาสามร้อยนะพี่นะ รายการนี้เอาสามร้อยนี่ ขนาดเขาจะใหญ่นิดนึงนะคะ ใหญ่กว่าพระสมเด็จ ไม้บรรทัดลูกชายเอาไปไว้ไหน ก็ ประมาณหนึ่งนิ้วชี้อ่ะพี่เนี่ยขนาดหนึ่งนิ้วก้อยของน้อง นี่ องค์ดำๆแบบนี้นะคะ เอาสามร้อยบาทเอาพี่เอารายการนี้เนาะ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นพระอ่านี่ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นเนื้อแบบสีนวลๆสีเปลือกไข่นะคะ พี่รายการนี้เป็นสีเปลือกไข่นะ เป็นพระเนื้อผงเนื้อเนื้อผงเนื้อดินนะเนาะ นี่ รายการนี้ค่ะเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเลยนะพี่นะรายการนี้ ผิวแบบนี้เลยนะคะ ผิวเป็นแบบ สีเปลือกไข่สีนวลๆหน่อยนะคะ พี่นี่เห็นเม็ดแร่มวลสารเลยนะ รายการนี้นะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้ ราคานี้ละน้องเป็นคนเปิดนะ แต่ถ้าพี่ปิดพี่คุยกันได้ต่อรองราคาได้ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทักมาได้เลยนะคะ พี่ๆเนาะ อ่ะ รายการต่อไปเหมือนกันค่ะพี่แต่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ พี่รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะ นี่ ด้านหลังเป็นยันไม่เหมือนกันนะคะ เป็นยันไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะใครไหวใส่ภาราใส่ราคามาได้เลย รายการนี้น้องเปิดเท่ากันแล้วกันนะคะพี่ๆเปิดเท่ากันแล้วกันเนาะอ่า เส้นเสี้ยนบนเหรียญนี่เยอะมากเลยสะท้อนเงากับไฟเหลือเกินนะคะ พระของน้องนะคะ พี่เวลาเราถ่ายรูปเนาะมันก็จะซูมแบบให้เห็นเนื้อชัดๆก็เวลาถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ พี่ๆเหมือนแบบ แสงไฟเวลาที่เราเหมือนสีมือเวลาที่เราอยู่กับไอเนี้ย พอเขาอยู่กับแสงไฟอ่ะเขาจะเป็นเนื้ออีกสีหนึ่ง รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ชัดเจนตำหนิแต่ละจุดนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องโบได้เลย รายการต่อไปค่ะพี่เป็น พระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่รายการนี้เนาะด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้เลย อ่า ห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ พี่ๆเปิดพาราเบาๆค่ะพี่เปิดกันเบาๆยามเช้า ยามเย็นก็สามารถติดตามช่องน้องโบไว้ได้นะคะ ยามเย็นก็จะเป็นแบบพระกุพระเก่าคาเขากันไปเนาะพี่เนาะนี่ ชุดเบญจภาคี บอกเลยใครสายนี้ติดตามไว้ได้เลยนะพี่นะอ่า ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งโอเค นี่ รายการนี้นะคะ ซูมไม่เห็นนี่ดู สวยนะพี่นะรายการนี้ก็สวยเช่นกันนะคะนี่ อากาศหนาวๆนี่บางคนเขาขึ้นเหนือกันเนาะ มี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะส่วนน้องยังไม่มี plan ไปไหนเลยเพราะว่าลูกน้องยังน้อยอยู่ <laughs> อ่ารายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระ เนื้อดิน เหมือนซุ้มกอเป็นซุ้มกอกาบหอยหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะคะถ้าพูดผิดขออภัยด้วยเนาะพี่น้องเป็นสีดำๆแบบนี้ก็แบ่งปันให้ราคาเบาๆค่ะน้องขอเปิดที่สี่ร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะรายการนี้อะ เอาสี่ร้อย นี่ ใบหน้าใบตาเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือว่าเขาเป็นพิมพ์แบบนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆอ่ะรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเนื้อดำๆแบบนี้นี่พี่ดู อ่าเก่าๆสวยๆเลยนะรายการนี้เอาสี่ร้อยค่ะรายการต่อไปนะคะพี่เป็นเนี่ยเป็นพระสมเด็จนะคะขนาดองค์เล็กแบบน่ารักมากด้านหลังเป็นยันแบบนี้ด้วยนะคะพี่นี่ เลี่ยมกรอบเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะหรือใครไม่ถูกใจสามารถไปแกะกรอบออกได้เลยนี่อ่ะสวยมากรายการนี้เอาเปิดเอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะพี่จิ๋วแต่แจ๋วนี่พี่ดูขอบข้าง อันนี้เลี่ยมโอ้โหวินเทจไปเลยนะพี่สภาพแบบ เดิมๆเลยนะคะพี่นี่อ่ะดู รายการนี้เปิดห้าร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่น้องอ่ะ จิ๋วค่ะแต่แจ๋วนะคะพี่ๆอ่ารายการนี้เผื่อใครชอบใครรักใครถูกใจนะคะใครแบบเอาไปให้เด็กคล้องก็ได้รายการนี้เนาะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระแผ่น เนื้อตะกั่วแบบนี้ ด้านหลังนะคะมียันแบบนี้ เนี่ยมัน เนี่ยเป็นยันแบบนี้นะคะพี่นี่ ผิวไฟไฟเกล็ดกระดี่แบบนี้เลยนะพี่นี่ รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะ ห้าร้อยบาทเลยอ่ะพี่อ่ะ นี่ เป็นแผ่นตะกั่วแบบนี้นะคะ รายการต่อไปพระผงของขวัญค่ะพี่พระผงของขวัญ นี่ ขอบข้าง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้ขอเปิดที่ห้าร้อยบาทเช่นกันแล้วกันเนาะพี่เนาะอ่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ผิวสึกๆแบบนี้เลยพี่เน้นพุทธคุณเนาะพี่เนาะ นี่ด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้ เอา สี่ร้อยแล้วกันนะพี่อะต่อได้ นิดหนึ่งนะ เอาสี่ร้อยแบ่งปันให้นะคะเน้นพุทธคุณแล้วกันนะคะพี่ หลวงพ่อคูณค่ะโหแบบ จัดๆเลยนะรายการนี้นะจัดๆเลย รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงห่วงตันนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ ห่วงตันค่ะพี่ตรงอ่าตรงห่วงมีลักษณะแบบนี้เนาะนี่ บินบินวินวินนิดหนึ่งนะคะก็ตามสภาพเนาะเก่าเก่าผิวเดิมเดิมผิวหิ่งหิ่งเลยค่ะพี่รายการนี้หลวงพ่อแดง นี่ด้านหลัง นี่ จมูกแบบผิวๆเปิดๆสวยนะคะพี่รายการนี้สวยๆเลยนะ อ่า น้องโบว์บารมีพระเครื่องค่ะแคปรูปภาพมาได้เลย ใครชอบรายการนี้ทักมาได้เลยนะคะพี่น้องเปิดที่ ขอหกร้อยบาทแล้วกันเนาะลืมเปิดเลย ขอหกร้อยบาทค่ะพี่รายการนี้นะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะนี่ ผิวเปิดๆเช่นกันนะคะนี่อาจจะผ่านแบบนั่นมาบ้างนี่ ด้านหลังนะคะมีรอยจานแบบนี้นี่แล้วก็มีรอยตะไบเห็นไหม อ่าเป็นหล่อโบราณนะคะพี่เนื้อทองเหลือง แบบนี้เลย รายการนี้น้องเปิดหกร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะ ขอหกร้อยค่ะพี่รายการเจ้าสัวองค์นี้เนาะตรงห่วงเป็นแบบนี้ ใครอยากเก็บอยากเช่าบูชาทักมาหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ พระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะในคลิปแบบไหนของจริงไปแบบนั้น น้องแพ็คพัสดุให้อย่างดีนะคะพี่ๆไม่ใช่มิจฉาชีพนะพระของน้องตรงปกค่ะการันตีผู้ติดตามตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ เก้าพัน ท่านถึง หนึ่งหมื่น ท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องนิดนึงเนาะพี่เนาะก็ พี่ๆที่น่ารักคอย support น้องนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี น่ารักมากๆ รายการนี้แบ่งปันให้เลยราคาเบาๆนะคะ แท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยตัวท่านเนาะพี่เนาะ น้องดูพระไม่เป็นน้องไม่ใช่เซียนพระนะคะ พี่ๆ บางท่านคอมเมนต์โอ้โหพระนี้ปลอมพระนี้เก๊โอ้โหเซียนมากเลย มีพระแท้ทักมาปล่อยน้องได้เลยนะพี่นะ ทักมาทักไลน์มาเลยค่ะพี่ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลย เป็นพระหกเหลี่ยม เอ้ย พระหก หกเศียรแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้เนาะ รายการนี้น้องเปิดที่ หกร้อยบาทนะคะพี่นี่ มีรอยตอกรอยจานแบบนี้ มีเส้นเสี้ยนบนเหรียญพี่ดู หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทนะ นี่ สองห้าสามศูนย์ค่ะพี่ ปีเถาะเนาะ สองเก้าเก้าเก้า อ่า รายการนี้นะ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์รีบโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญกลมเหรียญบาทหลวง พ่อเขียนนะคะ พี่นี่เลย เอ้ย ไม่ใช่หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อยิดขอโทษค่ะ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะคะ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ สภาพผิวเดิมผิวหิ่งๆเลยพี่ดู นี่ อ่า พระแท้ดูง่ายเนาะค่ะ พระแท้ดูง่ายนะคะนี่ ขอบข้างเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่นี่เลย สวยๆเลยพี่รายการนี้นะ น้องเปิดที่หกร้อยบาทค่ะ เปิดที่หกร้อยบาทราคานี้น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดคุยกันได้ต่อรองได้เลยนะพี่นะ เพียงแค่ทักเพียงแค่โทรมาเนาะพี่เนาะ อ่า รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อหาแบบนี้เลยนี่ ตรงก้นนะคะ เป็นแบบนี้เนี่ย เห็นเม็ดแร่ไหมพี่ เม็ดแร่ที่ก้นนะ นี่พี่ดู รอยแตกลายงาแบบนี้เลยนี่ดู สวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้นะนี่ ด้านข้าง ด้านหลัง สวยมากค่ะ สวยมาก รายการนี้น้องเปิดที่ห้าร้อยบาทแล้วกันน้องพี่น้องขอห้าร้อยนะคะ พระสมเด็จนี้ห้าร้อยนะคะ อ่า นี่เห็นเม็ดแร่เขียวๆไหมพี่ ใครไวใครได้นะคะ นี่เม็ดแร่แบบ นี่เล่นแสงแบบนี้เลย รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะนี่ ด้านหลังเขาเนี่ย ด้านบนเขาจะแคบกว่าข้างล่าง ข้างล่างจะดูฐานกว้างกว่านิดนึง นี่ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะ สี่ร้อยบาทนี่ อ่า ซูมแบบให้เห็นชัดๆไปกันแบบช้าๆชอบองค์ไหนรายการไหนทักมาหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องนะคะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระซุ้มกรเนื้อหาเงาเงาสวยๆเลยนะพี่นะ เนื้อหาเงาเงาสวยๆเลยพี่ดูใบหน้าใบตาเนาะนี่ด้านหลังนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นี่เงาเล่นแสงสวยๆเลยพี่รายการนี้เนาะ รายการนี้น้องเปิดที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เพราะว่าสวยมากอ่ะพี่ดูหกร้อย ราคานี้น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดคุยกันได้ต่อรองได้แล้วกันเนาะพี่เนาะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้เลยนะพี่นะ เบอร์นี้ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ โอนเงินให้น้องเป็นหมายเลขบัญชีเท่านั้นนะพี่นะ เป็นหมายเลขบัญชีเท่านั้นนะคะ มีชื่อโดยตรงเลยไม่ต้องกลัวน้องเชิดนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะ save ตัวเองกันไว้ด้วย อ่า รายการนี้ค่ะพี่แบ่งปันให้ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิดตา นี่ เก่าๆลงรักแบบนี้เลย รายการนี้เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทปิดทองลงรักแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นตะกรุดนะเนี่ยเป็นตะกรุดเก่าๆแบบเนี้ย เนี่ยไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่น้องเอาสี่ร้อยบาทนะคะพี่รายการนี้นี่ เป็นตะกรุดพันแบบเนี้ยเนี่ยพี่ดูอุดอย่างนี้ด้วยนะ นี่ เก่ามากเลยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าดำๆนี้เขาเรียกว่ายางตะนอยหรือเปล่ายางมะตอยหรือไม่รู้เหมือนกันว่าหรือว่าเขาทายาอะไรสักอย่างถ้าเขามีภาษาถ้าน้องพูดผิดขออภัยนะคะก็เอาตามที่น้องเข้าใจ นี่นะคะพี่พันเชือกแบบเนี้ยเก่าๆเลยพี่ดู เปิดที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่อ่ะ สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะพี่นี่ไปเลย หลวงพ่อเงินค่ะ ผิวเขียวๆสวยๆนี่พี่ดูคางจมูกปากคางนะคะ จมูกปากคางค่ะพี่รายการนี้เนาะ เผื่อใครอยากเก็บอยากเช่าบูชานะคะพระหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ ใบหน้าใบตาเนาะพี่เนาะนี่ดู อ่ะโฟกัสหน่อยค่ะลูก นี่นะคะองค์ผิวเขียวๆนี่ ใต้ก้นค่ะพี่เป็นแบบนี้ รูปสวยมากอ่า ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์มาได้นี่พี่ดูสังคตินะเล่นเงาแบบนี้เลย นี่ รายการนี้ค่ะน้องขอ เบาๆ เปิดกันเบาๆค่ะพี่ใครอยากเช่าบูชาใครอยากเก็บพี่ดูตรงมือนะเนี่ย พี่ดูมือพี่แคปรูปภาพได้เลยนะคะ หาข้อมูลได้เลยค่ะ ใบหูเป็นอย่างนี้นะใบหูอวบอิ่มนะคะนี่อีกด้านหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ คางนะคะพี่คางเชิดเชิดคางเป็นคอลึกๆแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะ คาบเขียวๆรายการนี้น้องขอ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเคาะมาแล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะใครไหวใส่ราคามาได้เลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะสวยๆเลย น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ขาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ นี่พี่ดูสังคติโอ้โหสวยมาก ถูกใจใช่ไหมล่ะถูกใจทักมาเลยนะ น้องส่งของวันนี้นะคะพี่ก็ถ้าหลังสี่โมงเย็นนะคะจะเป็นยอดของวันพรุ่งนี้เนาะพี่เนาะ อ่าส่งของอีกทีก็คือวันพรุ่งนี้วันศุกร์มีวันนี้ส่งส่งวันศุกร์ส่วนวันเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะแล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกหยุดนะเพราะว่าน้องส่งของไปรษณีย์เนาะพี่เนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชมเพียงหนึ่งชุดเท่านี้พี่ๆท่านใดชอบพระรายการไหนน้องฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกหนึ่งครั้งนี่เลยเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะพี่นะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยเนาะพี่เนาะ สำหรับวันนี้นะคะน้องโบบารมีพระเครื่องฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆนิดนึงใครที่เดินทางไปไหนชมช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอยู่เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆรวยๆกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันยามเย็นนะคะยามเย็นเดี๋ยวเราลงคลิปไม่เกินห้าโมงเย็นเนาะพี่เนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ